สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ปัจจุบันนี้มีคาเฟ่สำหรับนั่งชิลๆเกิดขึ้นมากมาย แต่มีอยู่ร้านหนึ่งเป็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะเป็นคาเฟ่ที่มอบโอกาส มอบรอยยิ้ม มอบความสุขให้กับผู้ใช้บริการ โดยคนพิการ ร้านแห่งนี้คือ sixty Plus Bakery and Cafe
คาเฟ่ที่นี่มีแต่ความสุข
ร้านนี้เนี่ยเป็นมายังไงครับ ถึงเป็นร้านกาแฟสำหรับคนพิการแบบนี้
ร้านเอ่อ sixty plus นะครับ
ครับ
เป็นโครงการที่บริหารโดยมูลนิธิศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียแปซิฟิกหรือเรียกว่า
ครับ
APCD ซึ่งอยู่ในพระราชูปถัมภ์กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
ครับ ครับผม
ศูนย์เหล่านี้ตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาศักยภาพคนพิการไทยโดยเฉพาะ
คนพิการในประเทศไทยเนี่ยมีเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆคนเลย
เป็นล้านฮะ
มีเป็นล้านเลย
ใช่ครับ
การที่จะเลือกคนพิการที่มาร่วมงานที่นี่เนี่ยมีขั้นตอนยังไงครับ
คือเราเปิดรับสมัครทั่วไปนะฮะ
อืม
แล้วเราก็ไม่เลือกลักษณะประเภทของคนพิการ คนพิการนี่มีทั้งหมดเจ็ดประเภทเรารับหมด เพียงแต่ว่าเวลามาสมัครเนี่ยขอให้มีบัตรคนพิการที่ลงทะเบียนที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
อ๋อ
ปีหนึ่งเราก็รับประมาณอย่างขนมปังยามาซากิเราฝึกปีละสามสิบคน
อือฮึ
ช็อกโกแลตกับบาริสต้าปีหนึ่งประมาณยี่สิบคน เรายังมีฝึก
อ๋อ
hotel service อีกประมาณสามสิบคน ปีหนึ่งเราฝึกประมาณทั้งหมด
อ๋อ
แปดสิบถึงเก้าสิบ คน
ก็เรียกว่าเป็นการเสริมสร้างความสามารถให้คนพิการที่สามารถทำอย่างอื่นได้เพิ่มอีกเยอะเลย
ใช่ครับ คนพิการเนี่ยเขาก็มีศักยภาพในตัวเขาเพียงแต่ว่าสังคมยังไม่ได้ให้โอกาส
อืม
ในการพิสูจน์ดึงศักยภาพเขาออกมาทำ เมื่อได้โอกาสตรงนี้เขาก็มีความภูมิใจมากเลยที่จะเข้ามาทำ
อืม
ขยันมากเลยนะครับ น้องๆเนี่ยคือทำงานนี้ไม่หยุด
อืม
เพราะว่าเขามีความสุขมากที่ได้ทำงาน
ความพิเศษของร้านนี้คืออะไรครับ
ความพิเศษของร้านนี้มี สองสาม ประการ ประการที่หนึ่งเป็นคนพิการทั้งร้านทำงาน แล้วคนพิการทุกประเภท อันที่สองผลิตภัณฑ์สินค้าทั้งหมดที่อยู่ในร้านทำโดยน้องๆคนพิการทั้งหมด แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ
อืม
อันที่สองก็คือช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเนี่ยนะฮะที่ผลิตในร้านก็โดยคนพิการทั้งหมด
อือ ๆ ๆ
ทุกคนที่มาชิมอร่อยนะฮะแม้กระทั่งฝรั่งอย่างเจ้าหน้าที่ขององค์การสหประชาชาติยูเอ็นนะฮะเขาดูแลเรื่องสิทธิคนพิการ
อือ ๆ ครับผม
ตอนที่เราบอกเขาว่าเรากำลังฝึกคนพิการทำช็อกโกแลตเขาก็อยากดูว่าเราฝึกยังไง
ครับ
พอมาดูปั๊บแล้วก็มาขอชิมช็อกโกแลตที่เราทำอยู่เขาชิมเขาบอกโอ้โหอร่อยมากนี่กินแล้วก็ติดใจก็เลยติดต่อเราขอให้เราทำ โอ อี เอ็ม โดยเขาก็พิมพ์ฉลากนะฮะเป็นโลโก้ของ ยู เอ็น มาขายก็คือ
อ๋อก็คืออันนี้ที่ท่านให้ผมมาเมื่อสักครู่
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของน้องๆคนพิการที่ว่าผลงานเนี่ยของเขาไปถึงระดับอินเตอร์
ท่านครับการที่เอาคนพิการเนี่ยมาทำงานเหมือนคนปกติ เอามาฝึกอาชีพแบบเนี้ยยากไหมครับ
ยากครับในการฝึกคนพิการของเราเนี่ยนะครับอันดับแรกที่เราฝึกก็คือต้องละลายพฤติกรรม
อา ทำไมต้องละลายพฤติกรรมครับ คือมาตอนแรกคนพิการเขาจะแตกต่างกับคนปกติยังไงครับ
คือคนพิการเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ค่อยได้ออกสังคม
อืมๆ
เขาจะมาจากบ้านหรือมาจากโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะคุยกับคนยังไงเขาไม่มีความมั่นใจเพราะฉะนั้นพอมาฝึกกับเราเนี่ยเราต้องค่อยๆใช้เวลานิดนึงนะครับแล้วก็สร้างความมั่นใจคนพิการเนี่ยเวลาบางทีคุยนี้อาจจะง่ายกว่าคุยกับคนปกติด้วยซ้ำเขาไม่ดื้อ
ครับผม อืม ครับผม ทำไมอะครับ อื
นะฮะให้ทำอะไรก็ทำ
ม อา
และที่สำคัญเนี่ยคนพิการเป็นคนซื่อสัตย์เขาไม่โกหกพูดถึงความสุขเนี่ยนะฮะคนที่มีความสุขมากกว่าคนพิการคือใครรู้ไหมฮะ
ใครครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองของคนพิการ เขาก็ไม่คิดว่าลูกเขาจะมีวันนี้
ครับ
มีวันที่ลูกเขาจะสามารถยืนได้ด้วยตัวเองทำงานด้วยตัวเองหาเงินได้ตัวเองเมื่อเขารู้ว่าลูกเขาสามารถคงอยู่ได้ด้วยตัวเองเนี่ยนะเขาก็นอนตาหลับ
คุณคริสครับ คุณคริสทำหน้าที่อะไรที่นี่ครับ
หลักๆก็คือช่วยเรื่องฝ่ายขายครับช่วยโปรโมทร้านช่วยดูแลลูกค้า
อืมด้วยความที่เราเป็นคนที่คนรู้จักก็เลยได้ทำเรื่องการตลาดตรงนี้
ครับ ส่วนใหญ่อะครับ
อากับการที่ให้คนพิการได้มาเจอผู้คนเนี่ยคุณคริสว่ามันทำให้ความสุขของเขาเพิ่มมากขึ้นหรือน้อยลงยังไงไหมครับ
อยู่แล้วครับเขาได้แสดงตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมาครับสามารถแสดงความสามารถเขาออกมาครับคือเขาจะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น เขารู้สึกดีที่ได้สามารถ support ครอบครัวได้ support ที่บ้านได้เขาก็มีความสุขครับ
คุณคริสครับทุกวันนี้ทำยังไงให้ตัวเองมีความสุขครับ
ยิ้มครับ เรายิ้มให้เขาเขายิ้มตอบมาแล้วก็มีความสุขแล้วใช่ไหมครับ
การที่ป่วยแบบเนี้ยค่ะ มันจะทำให้ความน่าเชื่อถือของที่การทำงานมันลดลง
ครับ
แล้วก็แต่ว่ามาที่นี่อะมีความสุขเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้ปกปิดอะไร
อืม
การที่เป็นตัวของตัวเองพอมันอยู่ที่ไหนมันก็รีแลกซ์
ที่ร้านนี้ผมมีหน้าที่สอนเบเกอรี่ให้น้องๆผู้พิการ อย่างน้องในห้องนี้ทุกคนน่ะมาครั้งแรกทำอะไรไม่เป็นเลย มีความรู้สึกวิตก มีความรู้สึกว่าพะวง คิดมาก เราก็พยายามทำยังไงก็ได้ให้เขามีความรู้สึกว่าคลายความเครียด คลายความพะวง สังเกตน้องแถวนี้เขาจะทำงานแบบมีความสุข เขาจะทุ่มเท เขาจะมีความรู้สึกว่ารักตรงนี้มาก ก็ให้ สังคมดีๆนะตรงนี้ เป็นการเริ่มต้น ก่อนที่เราจะส่งเขาไปสู่สังคมภายนอกอีกทีหนึ่ง
ท่านมาดูแลตรงเนี้ยผมถามหน่อยว่าทำแล้วได้อะไรครับ
เพื่อนหลายคนเขาก็บอกว่าทำตรงนี้ดีนะทำแล้วได้บุญเยอะผมก็บอกว่าบุญน่ะผมยังไม่เห็นหรอกมันอยู่ตรงไหนแต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือรอยยิ้มของน้องๆคนพิการรอยยิ้มของเอ่อพ่อแม่ผู้ปกครองเขามีความสุขมากที่ลูกเขามีวันนี้มีงานทำมีรายได้แล้วก็สามารถที่จะคุยกับผู้คนได้แค่นั้นผมก็มีความสุขแล้ว
อืม คาเฟ่แห่งนี้ทำให้เราเห็นถึงโอกาสและความเท่าเทียม ที่มนุษย์อย่างเรามีให้แก่กัน หากทุกที่ทุกสังคม เราหยิบยื่นโอกาสให้กันและกันมากกว่าที่เป็นอยู่ สังคมของเราคงน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนั้นคาเฟ่แห่งนี้ยังสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้ หากทุกคนยอมเปิดใจและเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน และกลับมาพบกันใหม่ในสวัสดีวันศุกร์ครับ
วันศุกร์ มีได้ทุกวันเมื่อเราต้องการแค่มองไปรอบ